สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคิดถึงคุณในตอนนี้เวลานี้ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาเป็นใคร คิดถึงคุณ ใครคิดถึงคุณในตอนนี้เวลานี้พระแม่อุมาพญายมราช พระนางเบญจกัลยาณี คุณกับเขาไกลกันห่างกัน หรือพลัดพรากจากกัน มีปัญหาอุปสรรค ขัดขวาง เขาเศร้าเสียใจ แล้วเขาก็คิดถึงคุณ เขาเป็นคนที่เก่ง แกร่ง กล้าได้ กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้า มีอำนาจวาสนาบารมี อยู่ในตัวเขาเอง มีความโดดเด่น เหมือนเขาเป็นนักปฏิรูป นักเปลี่ยนแปลงแบบแผนเก่าๆ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จความทันสมัย เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา จริงจัง จริงใจ บางครั้งก็พูดจาขวานผ่าซาก พูดเสียงดัง ใจนักเลงห้าวหาญ ตัวเขา กล้าเก่งแกร่ง ไม่กลัว ไม่กลัวอุปสรรคปัญหาพร้อมที่จะเผชิญก้าวไปข้างหน้า เก่งแกร่งค่ะ มีมองการไกลคาดการได้แม่นยำมุ่งมั่น บุกเบิกลุยกุยทาง ขยัน กล้าหาญกล้าแกร่ง กล้าลุยกล้าเสี่ยง เขาคิดถึงคุณ คุณกับเขาอยู่ไกลกันห่างกันพลัดพราก เขาทุกข์เรื่องของคุณ คุณกับเขามีมีปัญหา หรือไม่ก็เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ คุณเป็นคนหล่อคนสวย น่ารัก จิตใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอบอุ่นพระพายวุ่นวายใจนะ วุ่นวายใจ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ พระราหู ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ยังมีปัญหา ดูคุณกับเขาจะมีปัญหามืดดับ หาทางออกไม่ได้ รักที่ซับซ้อน สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาคาดการณ์ได้ยาก หรือเศร้าเสียใจผิดหวังนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่คาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการเขารอคอย แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น เทพธิดาแมงป่อง ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็คิดถึงคุณ ยังมีปัญหาต้องแก้ไข ต่อสู้เอาชนะอุปสรรค หรือเขาเป็นคนที่มีความผิดผิดพลาดผิดหวังในเรื่องความรัก ยากที่จะรักใครได้อีก แต่เขาก็คิดถึงคุณ ใช้เวลา ท้าววิรูปักษ์ นิ่ง คิด พระโคนนทิ เขาคิดถึงคุณ เขาแอบส่องแอบมองคุณ แต่เขายังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ได้แต่รักและคิดถึง รักอยู่ในใจ ความไม่เที่ยง ยังมีปัญหาราหู อึดอัดทุกข์ รักที่เสียใจรัก ทุ่มเทให้กับการงานการเงิน มีภาระที่ต้องแบกรับต้องทำ เขาต้องใช้เวลาระหว่างคุณกับเขาอย่างอิสระต่อกัน ยังมีความเป็นอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเอง ต้องตรงปรับความเข้าใจกัน พูดคุยคิด หรือไม่คุณก็เขา หรือคุณกับเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ยังกลัววิตกกังวล ต้องใช้เวลา พูดคุยปรับความเข้าใจกัน นี่ก็ยังต้องใช้เวลา ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข เขาคิดถึงคุณ วุ่นวายใจ คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก ไม่สามารถคิดตัดสินใจได้อย่างที่คิดที่ต้องการ แล้วทำให้เขาวุ่นวายใจ แล้วก็มืด ก็ได้แต่ส่องแต่มอง แล้วก็คิดถึงอยู่ในใจใครคิดถึงคุณในตอนนี้เวลานี้ ชนะมาร ระหว่างคุณกับเขายังมีปัญหาต้องแก้ไข ต้องเอาชนะอุปสรรคนะคะ มีอุปสรรค ต้องแก้ไขก่อน แล้วเขาก็คิดถึงคุณ คุณเป็นดวงใจของเขา เขาเป็นดวงใจของคุณนะคะ ดวงใจ อยู่ไกลแล้วมีความสุข เป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์ มีความสุขอยู่ใกล้ ร่าเริงสดใส หลงรักตัวเอง เขาเป็นคนที่รักแต่ตัวเอง แต่เขากำลังพูดคุยกับตัวเขาเอง แล้วเขากำลังไม่เข้าใจว่าเขาคิดถึงคุณ เขาไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไข เอาชนะอุปสรรคทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ อยู่ไกลอยู่ห่าง ระยะทางหรือมีสิ่งขวางกั้นกั้นขวาง อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลเนี่ยกีดขวางขวางกันอยู่ เขาก็คิดถึงคุณ เขาพูดคุยกับตัวเขา หาทางออก รอ คุณรอเขา เขารอคุณ รอคอยเวลาที่จะได้เจอกัน นับเวลารอ แล้วเขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา เขารอคอยคุณ คุณรอคอยเขานะคะ เพราะยังมีปัญหาต้องแก้ไข แล้วรอคอย อยู่ในใจ ซุกซ่อนเก็บไว้ในใจ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ ในตอนนี้ก็อยู่ในใจ ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ควบคุม ความซับซ้อน แล้วมีปัญหาต้องแก้ไข เพราะใบแรกก็ปัญหาหรือเป็นรักซ้อน ความซับซ้อน แต่เขาก็ยอม ยอมอยู่ในทุกอุปสรรคปัญหา เพราะเขาคิดถึงคุณ เขาเก็บคุณไว้ในใจ ซุกซ่อน มีคุณอยู่ในใจ แล้วเขามีภาระที่ต้องทำนะคะ ต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคในตัวเขาก่อน ตัวเขามีภาระปัญหาต้องแก้ไข แล้วเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ เขาก็ได้แต่คิดถึงคุณ เก็บคุณไว้ในใจ คุณเป็นดวงใจของเขา แล้วเขามีภาระในครอบครัวที่ต้องดูแล ต้องรับผิดชอบ แล้วเขากำลังหาทางออกนะคะ คิดพูดคุยกับตัวเขาเองจะทำอย่างไร ตอนนี้เขาอึดอัด รักในโลกเสมือน ก็ยังทำอะไรไม่ได้ อยู่ในฝัน อยู่ในโลกเสมือน รักทางไกล รักออนไลน์ ก็ได้แต่เก็บซุกซ่อนคุณไว้ รักคุณที่เป็นคุณ เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ แล้วเขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณกับเขายังมีสิ่งขวางกั้น หรือระยะทาง หรือยังรอ ต้องรอคอย วิวาท ยังต้องรอเวลา หรือยังไม่เข้าใจกัน ความคิด คิดคนละอย่าง คนละแบบ ยังคุยกันไม่เข้าใจ ยังทำร้าย ยังมีปัญหา กีดขวางขวางกั้น ลำพัง อยู่ไกลกันห่างกันนะคะ เขาก็อยู่ลำพัง เขาคิดจะทำอย่างไรต่อไป คืนเข้าหอ คุณกับเขานะคะ รู้จักการพูดคุย ปรับความพูดคุยปรึกษาในเรื่องการงาน การเงิน การใช้ชีวิต เขาก็คิดถึงคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ ปรึกษาเรื่องการใช้ชีวิต พูดคุย การงาน การเงิน เสน่ห์แรง เขาคิดถึงคุณ เขาว่าคุณเป็นคนสวย คนหล่อ คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ น่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ ทานข้าวหรือยังครับ ทานข้าวหรือยังคะ แล้วเขาก็ว่าคุณน่ารัก เขาคิดถึงคุณ ทุกคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ มากในตอนนี้ แต่เก็บซ่อนไว้นะคะเนี่ยยังซุกซ่อนยังเก็บไว้ก็ยังอยู่ในใจคิด คิดถึง ได้แต่รอนี่ก็ยังรอ แล้วเขาก็ยังมีภาระที่ต้องทำ